สวัสดีจ้า จะมาเก็บมะระ โตอยู่ไม่กี่ลูก เดี๋ยวจะไปตำแตงกินตอนเย็นนะคะเนี่ย ยุงนี่แน่ มะระขี้นก มีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็จะตัดก็เป็นลูกออกมาให้เห็นไม่เป็นไรตัดใจเลย ตัดใจ กินแค่ไหนตัดแค่นั้นแล้วกัน เดี๋ยวจะไปเอาผัก อะไรอีกเนาะคราวนี้ ดูกวางตุ้ง แดดร้อนมากเลยใบเข้าไหม้เลยอ่ะ อ๋อมองไม่เห็นหน้า <laughs> มองไม่เห็นหน้าเฉย แดดร้อนมากเลย ตัดส่วนไม่ออกก่อน จะมาเอาอันนี้ นี่ โอ้ย กวางตุ้งฮ่องเต้เรา เบี้ยวเบี้ยวค่ะเบี้ยว เอากวางตุ้งฮ่องเต้ เดี๋ยวค่อยเก็บกวางตุ้งใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เอาส่วนยอดเข้าแล้วกัน กินกับตำแตง พอแล้วแหละ เหี่ยวไปหมดเลย แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวไปตำแตงกัน กวางตุ้งฮ่องเต้ เยอะตำพอกินหมดก็พอนะคะ น้ำตาลใส่ปลาร้า น้ำปลาร้า โอ้ย ยุงก็กัด อีกสักนิด แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บด้วยกัน ตำแตง มาจ้า กินตำแตง ยุง <laughs> ยุง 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 ตำแตง แซ่บมาก อ่อนๆ อยู่เลย ยุง ค่ำมาก็มียุง นี่ เดี๋ยวกินไอ้ที่เป็นดอกอะ อุ้ย ยุง กินที่มีดอกแบบนี้มันจะหวาน ดอกเขา กวางตุ้ง โอ้แดดจัดมากเลยวันนี้สงสารผักผักตายเลย ผักแห้งเลยอ่ะแดดร้อนมาก รีบไปก่อนแล้วกันยุงเยอะ ก่อนจากกันก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ด้วยนะคะสวัสดีจ้า